คนในใจของเขาในตอนนี้เนี่ยเป็นคุณใช่ไหม คือคุณใช่หรือเปล่า ขอเช็คลัคนาราศีกันหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะ ตุลค่ะ กรกฎ มีน เมถุน คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันอาทิตย์ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอีกหนึ่งใบเป็นราศีพิจิกนะคะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้าง หากพลังงานตรงนะคะ ตรงทั้งพลังงานแล้วก็ตรงทั้งราศีก็ไปฟังกันต่อนะ หรือว่าอาจจะตรงแค่ราศีพลังงานไม่ตรงก็ฟังได้นะ เพราะว่ามันอาจจะ คำทำนายอาจจะตรงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะโอเค บรรยากาศในความสัมพันธ์เป็นอย่างไร มีความหึงหวงนะคะ เออ หึงหวงกันชัดเจน หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่มีการหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง คุณอาจจะไม่สามารถที่จะ เอ่อ ล้ำเส้นอะไรเขาได้ หรือบางครั้งเขาอาจจะดูหวงพื้นที่ส่วนตัว หวงอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ อย่างเช่น ดูหวงมือถือมากจนเกินไปอ่ะ ดูหวงกระเป๋าตังค์จนเกินไป ดูหวงอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถแตะต้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์เป็นอย่างไรอีก จริงๆคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างค่อนข้างที่จะแรงด้วยกันทั้งคู่เนาะ อีโก้ด้วยกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมกัน เถียงมาเถียงกลับ พูดดีมาฉันก็ดีกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ดีมาฉันก็ไม่ดีกลับอะไรประมาณนี้ แล้วก็มักจะมีการไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่นะคะ ใน ในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นวัยต่างกันก็จริงนะ คุณไม่ค่อยยอมกันอะ คุณอาจจะดีลกับคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือว่าอาจจะดีลกับคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้ แต่ใดๆก็แล้วแต่เป็นความสัมพันธ์ต่างวัย ซึ่งต่างคนต่างไม่ยอมกัน บางคนเนี่ยอาจจะมีการ move เข้ามาอยู่ใน บ้านหลังเดียวกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเป็นอย่างไรอีก อือหือ สำหรับบางคู่อาจจะมีการมามาหายหาย มีการเลิกรากันไป แล้วก็มีการวนกลับมาคุยกันใหม่ เพื่อที่จะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานตรงไหมคะ ถ้าพลังงานตรงหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยก็ไปฟังกันต่อนะ ในตอนนี้คนที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยใช่คุณไหมคะ เอาคำถามแรกก่อนนะ ใช่คุณไหม ใช่หรือเปล่า อู้ โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมา เมี่ยงมองว่าใช่ค่ะ คนที่อยู่ในใจของเขาในตอนนี้คือคุณ คือคุณแบบชัดเจนมากๆ อ่ะ แล้วเขามีโฟกัสใครอื่นบ้างไหม เขามีโฟกัสคนอื่นบ้างไหม ไม่นะ ถ้าเขาได้โฟกัสแค่ใครคนใดคนหนึ่งอะ เขาก็จะโฟกัสแค่คนคนนั้น เขาไม่ได้ชอบอะไรที่จะต้องมา drama ดึง drama toxic หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามักจะไม่ค่อยชอบ เขามักจะ เขาอะค่ะจะชอบความสัมพันธ์ที่มันชิลๆ ยาวๆ แล้วเวลาเขาคุยกับใครหรือว่าต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอะ คนคนนั้นจะต้องไม่ drama ใส่เขา จะต้องไม่หงุดหงิด หรือจะต้องไม่ toxic หรือเขาเองอะค่ะ ไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มัน toxic โดยที่จะไม่ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เลย ดังนั้นแล้วเนี่ย ในตอนนี้เขาโฟกัสแค่คุณคนเดียวนะ ณ ตอนนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์หลังจากนี้ล่ะคะจะเป็นอย่างไรต่อ ความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ค่อนข้างที่จะชิลนะ อืม ชิลไหม Hanged Man ขึ้นมา <laughs> ขอดู Hanged Man หน่อยค่ะ ขึ้นมาบอกว่า อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์นะคะ มันยังไปต่อได้ ถามว่าชิลไหม มัน มัน มันก็ชิลแหละ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่อึดอัดใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหลังๆมา อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ เออ เออ แบบปิดหูปิดตา ลืมๆมันไปบ้าง คือปิดหูปิดตาในที่นี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องแบบบุคคลที่สามอะนะคะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องพฤติกรรมบางอย่างของเขา การที่เขาอาจจะพูดไม่เพราะ พูดไม่ดี หรือว่าชอบตะคอกใส่คุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มักจะมองข้ามมันไป แต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าบางครั้งอ่ะไม่ควรมองข้ามนะ บางครั้งเนี่ยถ้าพฤติกรรมบางอย่าง หรือว่าการกระทำบางอย่างที่เขาแสดงออกออกมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะ คุณจะต้องพูดนะ คุณจะต้องสื่อสารนะคะ ถ้าไม่พูดไม่สื่อสาร มันก็มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีจุดเล็กๆ จุดปัญหาเล็กๆที่อาจจะสะสมแล้วกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วอาจจะต้องคุยอาจจะต้องเคลียร์นะในสิ่งไหนที่รู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเค อันนี้มันมากเกินไป อันนี้รู้สึกไม่ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเคลียร์กันนะ